สวัสดีครับ ฟรีจากช่อง Fee First นะครับ อีกหนึ่งปัญหาสำหรับผู้ที่ใช้งาน iPhone iPod หรือว่า iPad นั่นก็คือปัญหาในการซิงค์รูปภาพ ไม่ว่าเราต้องการดึงออกหรือว่านำเข้าไฟล์รูปภาพ เวลาทำบน iTunes แล้วรู้สึกยุ่งยากมีหลายขั้นตอน วันนี้ผมก็เลยจะมาแบ่งปันวิธีการนำเข้าหรือว่าดึงรูปภาพออกจาก iPhone iPod iPad โดยทำผ่านโปรแกรมที่มีชื่อว่า สาม utools ซึ่งเป็นโปรแกรมฟรี วิธีการทำก็ไม่ยุ่งยาก ตอบโจทย์สำหรับเพื่อนๆที่ชอบนำเข้าหรือว่าดึงรูปภาพออก เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเพื่อนๆจะต้องดาวน์โหลดโปรแกรม สาม utools ก่อนนะครับ เข้าไปดาวน์โหลดใน Google พิมพ์คำว่าดาวน์โหลด สาม utools for Windows เซเว่น หรือว่า Windows สิบ ตามระบบปฏิบัติการที่เพื่อนๆใช้ สำหรับเพื่อนๆที่ใช้ Windows เซเว่น สามารถคัดลอกลิงก์ดาวน์โหลดในคำอธิบายใต้คลิปได้เลย เมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วให้ทำการติดตั้งให้เรียบร้อย จากนั้นเปิดโปรแกรม สาม utools ขึ้นมา ตัวโปรแกรมจะเป็นภาษาอังกฤษนะครับ เพื่อความสะดวกในการใช้งาน แนะนำให้ทำการเปลี่ยนเป็นเมนูภาษาไทย โดยคลิกที่แถบเมนูฟังก์ชัน เลือก Setting ตรงหัวข้อ Set Language ให้เลือกภาษาไทย เสร็จแล้วกดโอเค จากนั้นกดกากบาทเพื่อออกจากโปรแกรม แล้วกดออกจากโปรแกรมบนเทรอีกรอบตามคลิปนะครับ เสร็จแล้วให้เราทำการเปิดโปรแกรม สาม utools ขึ้นมาใหม่ เมนูต่างๆก็จะถูกเปลี่ยนเป็นภาษาไทยแล้วนะครับ วิธีนำเข้ารูปภาพจากคอมพิวเตอร์มาใส่ใน iPhone ให้เพื่อนๆเสียบสายชาร์จ iPhone เพื่อเชื่อมต่อระหว่าง iPhone กับคอมพิวเตอร์ ให้ปิดโปรแกรม iTunes ออกนะครับ ในหน้าจอการแสดงผลให้คลิกเมนูรูปภาพ เราก็จะเห็นสองเมนูย่อยนะครับ เมนูแรกจะเป็นรูปภาพที่อยู่ในม้วนฟิล์มหรือว่า Camera Roll เมนูที่สองจะเป็นอัลบั้มภาพ ในที่นี้เราต้องการนำเข้ารูปภาพ ให้เราคลิกที่อัลบั้มภาพ แล้วดับเบิลคลิกที่อัลบั้มภาพอีกรอบ จะเจอไอคอนรูปกล้องนะครับ จากนั้นให้คลิกที่เมนูนำเข้ารูป เลือกนำเข้าเป็นไฟล์หรือว่าเป็นโฟลเดอร์ ตัวอย่างในคลิปผมเลือกเป็นไฟล์ จากนั้นให้เรา browse หาที่จัดเก็บรูปภาพ แล้วคลิกเลือกรูปภาพที่เราต้องการนำเข้ามายัง iPhone นะครับ กดปุ่ม Control ค้างเพื่อเลือกรูปภาพบางรูป เสร็จแล้วกด Open รอโปรแกรมนำเข้ารูปภาพจนเสร็จ รูปภาพก็จะถูกเพิ่มมายัง iPhone ของเราแล้วนะครับ ถ้าต้องการลบรูปภาพให้คลิกเลือกรูปภาพแล้วคลิกลบ หรือจะเลือกเป็นอัลบั้มแล้วคลิกลบนะครับ วิธีดึงรูปภาพจาก iPhone iPod หรือว่า iPad ลงสู่คอมพิวเตอร์ ให้ทำตามขั้นตอนเดิมนะครับ จากนั้นที่เมนูรูปภาพให้เราคลิกเลือกรูปภาพที่เราต้องการดึง หรือว่าส่งออกไปยังคอมพิวเตอร์ ในคลิปตัวอย่างผมจะเลือกรูปภาพในม้วนฟิล์มนะครับ หรือว่า Camera Roll ถ้าต้องการดึงออกหรือว่าส่งออกบางรูปให้คลิกเลือกรูปที่เราต้องการดึงออกนะครับ แต่ถ้าต้องการดึงออกทั้งหมดให้ขีดถูกในช่องม้วนฟิล์ม จากนั้นนะครับผมก็จะสร้างโฟลเดอร์บนเดสก์ท็อปนะครับ จากนั้นคลิกที่เมนูส่งออก แล้วคลิกเลือกโฟลเดอร์ปลายทางแล้วกดโอเค รอสักครู่ จะมีข้อความการส่งออกสำเร็จ รูปภาพจาก iPhone ก็จะถูกดึงหรือว่าส่งออกมายังคอมพิวเตอร์เป็นที่เรียบร้อย ผมหวังว่าคลิปนี้จะช่วยแก้ปัญหาให้กับเพื่อนๆที่ต้องการนำเข้าหรือว่าส่งออกรูปภาพใน iPhone iPod iPad ได้นะครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วย ฝากติดตามช่องของผมด้วยนะครับ วันนี้ลาไปแล้ว สวัสดีครับ